เออนั่นแหละลงไปช่วยกันให้หมาก็ไปเลยอย่า
แต่ลงนี้
เนี่ย
30ว่าแล้วมีแต่ลงนี้
เออเต้าลงไปโยเดียมก็มู่ลงไปโยเดียมนะ
โยเดี๋ยว
มันก็มู่รถนะ
โคแต่ก็ไม้อะไรอย่างพวกกันหมด
อืม มีหมดเลย
ตรงนี้นี่พื้นที่ตรงนี้เป็นบ้านผีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้ว ก่อนหน้านี้นี่ผันพืชบางอะฝนตกหรือผันพืช
ฝนตกก่อนหน้านี้3 วันเนี่ยฉันก็เห็นแล้วว่ามีสิทธิ์ลงแหนบ้านนะเพราะว่ามันมีโคตรนิดนิดเนี่ยตอนเนี้ย
อืม
ตึงน้ำมันลงนี่แล้วก็แต่ถึงน้ำพอแต่ถึงน้ำมันเสาะฉันก็บอกว่าบ้านฉันเนี่ยถ้าโคตรนิดนี้ลงนะบ้านฉันโอกาสพังเยอะเนี่ย 3 วันวันนี้พอดีเลย
อืม อืม ก
ได้3 วันวันนี้
็ ก่อนทิ้งกันนั้นก็ลงไปจริง
ลงไปนั่น
ๆอืมซึ่งกระดิ่งก็พัง แล้วเสียหายผันพืชบ้างครับตอนนี้
รถทีวี เครื่องซักผ้าคือ ครัวนะไปหมดเลยเหลือแต่ห้องนอน
อืม เรื่องห้องนอน
แล้วก็ได้เสื้อผ้ามาไว้ใส่เล็กๆน้อยๆ
อืม แล้วห้องเสียหายเยอะไหม
ก็ทีวีก็พัง
อืม
ทีวีเครื่องนึง เครื่องซักผ้า แก๊สเกิดอะไรคือของในครัวหมดเลยอะหมดเลยที่นอน
อ๋อจะเป็นโซนในครัว
ค่ะโซนที่ฉันนอนด้วยฉันนอนโซนเดียวกับครัวไง
อืม
จะเหลือแต่ห้องนอนสองห้องของร้านกับของลูกชาย
ตอนที่มันพังลงไปนี่พังตอนนี้
แหม 6-7 โมงเช้านะรู้สึกว่าบ้านผีบ้านนี้เขาจะไปทำงานพอดีเสียงครึมครึมครึมเขามาดูพอบ้านพังเขาก็ไปตามกัน
อืม แต่ตอนนั้นผีอยู่แน่
ขายของอยู่ตลาดผ่านยุงค่ะ
อ๋อตอนนั้นขายห้องอยู่ อืม
แต่ก่อนนั้นนี้ก็ เสียงหลันแหละบ้านเปี้ยเปี้ยเปี้ยอยู่2-3 ทีคืนละ2-3 ทีแต่ก็ คงไม่น่าจะมีอะไรมั่งก็คิดไปนั้น
อืม
ก็คือรอดูว่าถ้าไอ้นี่ลงตอนฉันอยู่นะ จะไม่คิดว่าจะลงตอนที่ไม่อยู่นี่ได้พูดได้ตามมันวันนี้พอดี
อืม ครับ